คุณหนูคะ คุณหนูคะ คุณหนู คุณหนู
มีอะไรจ้ะนะเฟื่อง
คุณหนู คุณหนูดูข่าวนี้ค่ะ
กาจาบุรีรีสอร์ทขายกิจการ นายทียศปรินทร์เจ้าของกาจาบุรีรีสอร์ทได้เซ็นสัญญาขายรีสอร์ทให้กับนักลงทุนต่างชาติแล้ววันนี้
พวกมันจะขายรีสอร์ทของคุณหนูกับคุณท่านอย่างนี้ได้ยังไงคะ คุณท่านเหนื่อยสายตัวแทบขาดกว่าจะทำรีสอร์ทนี้ให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ ไอ้ทียศมันไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้นะคะคุณหนู ไปค่ะคุณหนู เราต้องออกไปแสดงตัว ให้พวกมันเห็นว่าเราเป็นเจ้าของที่แท้จริงไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเฟื่อง แต่ว่าคุณสาริตเขาไม่ให้เราออกไปไหนนะจ๊ะ
แล้วคุณหนูจะยอมให้พวกมันขายรีสอร์ทของคุณหนูอย่างนั้นเหรอคะน้าไม่ยอมนะคะ คุณหนูคะ ถ้าคุณหนูไม่ไป น้าไปเองนะคะ
ไม่ได้เลยนะเฟื่อง
คุณหนูได้ คุณหนูปล่อยน้าไปเถอะค่ะน้าจะไปเอง
ไม่อนุญาตให้นะเฟื่องไปค่ะ
เข้าไปนะคะ เข้าไปก่อนค่ะ
นะเฟื่องนะเฟื่องจะทำอะไรคะนะเฟื่องเปิดประตูให้หนึ่งเดี๋ยวนี้นะนะเฟื่อง
คุณหนูคะ คุณหนูอยู่ที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวน้าจะรีบกลับมาค่ะ
ไม่ได้นะเฟื่อง ฉันไม่อนุญาตให้นะเฟื่องไปมันอันตรายนะนะเฟื่องกลับมาคุยกันก่อน
คุณหนู คุณหนูไม่ต้องห่วงนะคะ น้าจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย น้ารักคุณหนูนะคะ
นะเฟื่องไม่ได้ฉันไม่ให้นะเฟื่องไปนะเฟื่องอย่าไปเลยนะเชื่อฉันนะนะเฟื่องนะเฟื่องกลับมาคุยกันก่อนนะเฟื่องอย่าไปนะนะเฟื่องเปิดประตูให้หนึ่งเดี๋ยวนี้นะ นะเฟื่อง
น้าขอโทษนะคะคุณหนู
นะเฟื่อง นะเฟื่อง โอ๊ย
คุณไม่มีวันยอม ให้พวกมึงทำอย่างนี้กับรีสอร์ทที่คุณท่านอุตส่าห์สร้างมาทั้งชีวิตหรอก ไอ้ทียศ
น่าแปลกนะยายวันทำไมอยู่ๆนายเทียวคิดจะขายรีสอร์ทขึ้นมาได้
นั่นสิ พวกเราก็อยู่ที่นี่มานาน ไม่เห็นเคยได้ยินข่าวนี้มาก่อนเลย
นอกจากว่าเขากำลังจะทำอะไรบางอย่าง
หรือว่า มันเป็นเพราะพวกเราอยู่ที่นี่เขาเลยร้อนตัวกลัวความลับจะแตกเลยคิดจะหนี
ไม่ใช่ พี่ว่ามันเป็นแผนล่อเสือออกจากถ้ำของนายทียศ เขากำลังวางแผนที่จะล่อให้คุณหนึ่งออกมา คุณหนึ่ง
พี่ฤทธิ์เดี๋ยวก่อน
วัน ฉันจะไปห้ามนายทียศเธออยู่นี่ก่อนนะ
เอ้ายิบปลาเดี๋ยวก่อนสิ
ทำไมนะทำไมทำไมฉันต้องไว้วัน เมื่อใกล้เธอห้ามใจยังไง ก็คอยจะเพลอและคอยจะพาไป ก็ไม่รู้ไม่รู้จริงๆรู้สึกกับเธอ แบบ